ใครคนอ่ะ
เธอ
โอ้โห
ไอ้ซอมถือไอ้นั่นเลยนะสนับ
มาฮะ
คู่ไงคู่
คู่ถือคู่
เล่นอะไรเล่นสนับหรือเล่นหรือเล่นมา
เล่นมาเชม
แล้วก็หยิบสนับมา
เฮียแม่คุ้นๆค่ายทหาร
อันนี้ต้องไปไวแล้วเนี่ยโดนเข้าไวอีกแล้วเนี่ย
รอก่อนแบนนะ
ไอ้ทันก่อนมันเข้าอ่ะ
ไม่เราเราได้กัน
แบนมันแบนฉลามสามนะพี่เออถูกแล้วนี่ว่า
แหละนั่นแหละฝั่งนี้เราจะโดนเข้าไวถ้ามันถ้ามันเข้าไวอ่ะ
ถูกแล้วน้องถูกแล้วถูกแล้วกวินกวินเยอะกวินอย่ามึน
ขำไรขำไรตลกอะไร
เย็นนี้มึน
มุดจิบมุด
ติดเล่นเหรอ
พี่โลกินโดนดุ
รู้ว่ากดไม่ได้
พี่คิดว่าไง
อย่าเล่น
จบตอนนี้ขออนุญาตคุยเลยเป็นกวินขออนุญาตคุยเลย
ให้ไวด้วยเว้ยเฮียเราชาร์จอันเนี้ย
เยี่ยขอเฮอแบบ
โดนเข้าไวตอนนี้มันเข้าไวชัวร์
ขอแบบสูสีเหอะว่ะเฮียนครบูดเนี่ย
ถ้ามันให้เราตกฝั่งเรายิ่งมาเลยทัดเลย
โหไฟเราเหนือกว่าอีกเนี่ยเอาจริงอ่ะ
รออะไรไอ้เหี้ย
ทรัพยากรทรัพยากรสำคัญ
อีคิวจัดอ่ะ
ทรัพยากรช่วยฟาร์มได้ช่วยฟาร์มนะขวาหรอ
เราเก็บขวาสุดให้
ใจเย็นค่อยๆขับ
ขวาสุดเดี๋ยวผมเก็บให้นะกล่องอ่ะผมจะเข้าช้า
ค่อยๆขับค่อยๆขับค่อยๆขับ
ผมเก็บช้าไอ้
รับอยู่ไหนอ่ะ
กองกองมาพี่นอนนะกองกองนี้พี่อ่ะโอเค
ไอ้ดอกไอ้ดอกกลางๆนะไอ้ดอกกลางๆนะไอ้ดอกกลาง
อุ้ยมันเข้าเร็วมันเข้าเร็ว
มันเข้าเร็ว
มาโอ้โหเข้าเร็วเลย
มาบอกแล้วมันเข้าเร็ว
ยิงเลย
บอกแล้ว
พี่เอ็มเข้าวงยัง
มามาไวมาไวไว
เข้าแล้วเข้าแล้ว
ตัดตัดตัดพี่สมตัดอย่าให้มันเข้าทง
นึกเล่นมึง
ล้มสอง
เหลือที่นึง
มีเล่นมีเล่นไป
โอ้ยเหี้ยกูตายว่ะกูพลาด
โอ้ยเหี้ย
ปืนหลังสแตนนะเอ็มปืนหลังสแตน
ตินตายนะกันกันให้ได้นะ
เดี๋ยวกูไปเอากูให้ก็ได้
หัวเขา
เก็บหนึ่ง
โอ้โห
เราเสียเราเสียตายเยอะตายเยอะ
สับสับสับเดี๋ยว
ไปโซ่
เหี้ยรีโหลดแม็กอีไอเอาดิ
โอ้โหไม่ได้ว่ะ
คำนึงกินกินกดผิด
โอ้โห
ชุบโล่ได้ชุบนะไม่ต้องชุบ
ปืนล้มปืนล้มปืนล้ม
สวย
ปืนล้มแล้ว
มันเคลียร์มันเคลียร์เองมันเคลียร์เอง
แคนแคนไม่ทันแล้วนะ
หัวเหลืองหัวเหลืองหัวเหลือง
เก็บอยู่
นับเก็บนับ
โอ้ย
ปืนล้มอยู่ปืนล้มอยู่ปืนล้มยาวมากปืนล้มยาวมาก
ติดลามไม่เฮีย
เฮ้ยเนี่ยเราได้นะเว้ย
ก็เอ็มโทษพี่
ทำไมมันสับไม่โดนเลยวะ
เย็นก่อนใจเย็น
ตายไปเลยไปเลย
ตัวไอวิน
อยู่
ไว้ยื้อไว้ยื้อไว้ก่อนยื้อไว้ก่อน
โอ้โหพี่สมชุบพี่สมชุบ
สัตว์เอ้ยมึงไม่ขัดได้แล้วเนี่ย
เด้งหน่อยดิ
สมชุบพี่สมชุบ
ชุบอยู่
เอาปืนหน่อยเอาปืนหน่อยเอาปืนหน่อยปืนไอ้เจ้ากูเหลือนัดเดียวนะเพื่อนทำไมมึงซ้ำนานยัง
มันซ้ำไม่โดนอ่ะมันเข้าเหลี่ยมแล้วเว้ยแต่มันไม่ตาย
กูยิงแล้วกูยิงแล้วแม็กกูหมดแล้วนะแม็กกูหมดแล้วนะ
สวยสวยสวย
เชียร์หน่อย
กินเกิด
เกิดพี่
ด้วยเอเชี่ยมาตาไอ้สัตว์
มาเชฟชี้
มันเจ็บมันเจ็บวินสวย
พี่
ปืนตรงชี้เลยปืนตรงชี้เลย
อย่านัวอย่านัวอย่านัว
แม่งเราเล่น
บุกหน่อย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 มันมีคนเดียวมันมีคนเดียว
เฮียมึงหล่นพอดี
มันเหลือไม้ตัวนึงค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ไม้ตัวเดียว
ปืนเดียวขวานะปืนเดียวขวาปืนเดียวขวา
โอ้โดนขี้
เหรอ
เออโดนขี้
พี่สมไปพี่สมไปไปนู่น
ชุบได้ปะเธอชุบได้ปะ
คนหนึ่งได้ปะ
ได้พี่ได้
ก็ได้ข้างในไม่ใช่ตัวนั้น
โอ้โหโดนขี้
ไม่บอกตายตายตายไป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 
ปืนไม่มีใครล้วงมาเลย
ไปไปไปเอาให้ได้นะ
ผมล้มนะเว้ยผมล้มนะเว้ยไอ้เหี้ย
เสียเฉย
บาสวยบาบาสวย
กูเสียนะกูตายนะกูตายนะชุบได้ชุบนะ
ขึ้น
ไม่ได้
ไอ้ชุบไม่ได้เอ้ยถ้าไม่ได้เดฟเลย
ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้ถ้าไม่ไหวถอยนะพี่เราร้อยแล้วนะ
สวยเถอะ
เฮ้ยแค่ปืนไหนยิงกูวะ
เพียมเพียมเพียมผมเก็บนะเพียมเพียมเพียมผมเก็บนะ
โอ้โทษ
พี่พี่พี่แม็กพี่แม็ก
โอเค
พี่
กูแม็กกูโดนกดกูโดนกดกูโดนกดอย่างเดียวเลยกูเล่นได้เลย
มันมาบ้านแล้วนะมันมาบ้านแล้วนะ
กูเล่นไม่ได้นะเว้ยกูโดนกดอย่างเดียวเลย
ไฟไม่ไหวไฟไม่ไหว
มามามา
ถอยเลยถอยเลยถอยเลย
ไม่ถอยได้ปะไม่ถอยได้ปะไม่ไหวเหรอวะ
ไม่ไหว
ไม่ไหวถอยเลย
ไม่ไหวไม่ไหว
กูล้มกูล้ม
ไม่ได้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 
กูล้มสองกูล้มสองกูล้มสอง
อันนึงนะติน
เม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 
พี่ไปเก็บ Airdrop ได้นะพี่
เออเนี่ยไปเก็บ airdrop มึงมึงมึงตายก่อนกูใช่ไหมไปเก็บ airdrop แล้วก็ไปลอยเลยไปลอย
สวยสวยสวย
พอพอ
เดฟเดฟเดฟรอมันดันแล้ว
กันแล้วส่วนได้ถ้ากันได้อะ
ตัดอยู่เดี๋ยวตัดอยู่
พี่ไม่ต้องเบิกรถนะพี่ไม่ต้องเบิกรถนะ
เออโอเค
ตายตายตาย
สวยเราเข้าเลยเขาเตะรับมึงว่าดีๆเว้ย
ไอ้กวินเอากวินบูพี่ได้น้อง
ไม่ทันไม่ทันพี่ไม่ทัน
เคลียร์ให้เคลียร์ให้หมด
กูล้มกูล้มอีก
โอ้
โอ้โหกวินโดนขี้
ล้มสองกูล้มสอง
ชุบได้ปะ
ชุบได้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 
มันเก็บมันเก็บ
กวินอยู่ไหมกวิน
กวินกวินตายกวินตายพี่
โอเคโอเค
พี่ไปเก็บเดี๋ยวผมไป
โอ้ยแทนที่จะยืน
พี่ตินชุบได้พี่ตินชุบได้พี่ตินชุบได้ชุบได้ปะ
กูชุบละกูชุบ
พยายามยืนให้เพื่อนบูทดิแบบอย่าหิวได้ว่าพยายามบูทยืนให้บูทเพื่อน
เก็บ
หัวชมพูหัวชมพูพี่สมระวัง
อุ้ยยิงโดนยิงโดนยิง
หัวชมพู
ทีนึงอ่ะหัวชมพูเลยทีนึง
สวยสวยตายแล้ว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 
โอ้ยตาย
ใครเอาศพเพื่อนเลย
เดี๋ยวชุบตีนเองเดี๋ยวชุบตีนเอง
ไม่ทัน
ให้ให้กวินเล่นเลยให้กวินให้กวินเล่นเลยให้กวินเล่น
หัวขาวหัวขาวสวยพี่
ตาย
มีเหรอ
ดูด้วยปะ
ตื่นตื่น
กูล้มมาปืนหน่อยมาติ้นติ้นฝั่งซ้าย
ผมเอง
มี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 พร้อมเป้ามีพี่ได้กระสุนแล้ว
ไป ไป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 ของเอ
พี่พี่
มีเอตัวหนึ่งมีไม้นะชุบอยู่
ยากว่ะ
เชื่อ
ไปพี่
ไปเลยไปเลยไปเลยพี่ไปเลยไปเลยตายเยอะ
ปืนพร้อมไหมปืนพร้อมปะ
ชุบหน่วงเลยนะ
พี่อยู่ไหน
มีปืน
พร้อมปะ
พี่พี่พี่
เธอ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 เล็กเธอมาที่ชุบเธอมาที่ชุบ
ไม่ต้องไปยิงมันแล้วไอ้ตัวนั้นอ่ะ
ก่อนได้ไหม
ไม่ได้ปืน
ก่อนได้ไหมอยากเก็บอ่ะ
ปืนปืนเก็บมาหน้าเก็บ
ไปไปไป
เก็บเองให้ทัน
พี่อยู่บ้าน
ลามาลามาลามา
ผมไม่ถึงว่าไม่แม็กแล้วอ่ะ
ผมเก็บแคนเซิล
ตายตาย
ตายตาย
เก็บเก็บเก็บดีเก็บดี
พี่มีพี่มีเก็บพี่พี่มีเก็บ
ไม่น่าบูเลยกู
ตายเหรอมีตาย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
หลุดวงไหมพี่หลุดวงไหมลองนะ
อยู่นะ
ไม่หลุด
ไม่หลุดไม่หลุดไอ้มี่ได้นะไอ้มี่ได้
ยิงเรายิงเรายิงยิงหน่อยยิงหน่อยยิงหน่อย
สวยสวยสวยได้ได้
ทีเดียวทีเดียว
สวยพี่สวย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 
ยาผมหมด
ได้ได้ได้
สวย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 
ไม่แม็กนะเว้ยไม่แม็กนะเว้ยเคาน์เตอร์กลับนะเว้ยถอยได้ถอยนะเว้ยตอนเนี้ยไม่มีของแล้ว
สวยเว้ยสวยเว้ย
สองคัน
รีบรีบกันรีบกัน
ถอยมาเธอถอยมา
วิ่งวิ่งกลับมากันเอกันนะติงกับกินกำลังไปบี
ขอแม็กหน่อยใครใครเก็บอ่ะใครฟาร์มอ่ะเก็บหน่อย
ถึงแล้ว
เฮ้ยมามาปืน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 มาทันไหม
ไม่แม็กแล้วไม่แม็กตีนพี่ไม่แม็กแล้ว
โถมเลย
มันผมเอนะเว้ย
ใครไปเก็บเอโรเอด
ปืนปืนอยู่ขวาเล่นหน่อย
โอ้โห
ปล่อยเอได้แต่ไม่ปล่อยบี
โอ้กูตายเอแย่เอแย่แล้วเอแย่แล้ว
ผมดูโก้ดูโก้ดูโก้
มาตินมาตินใช่มาตินพี่ล็อกเนี่ย
มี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 ยี่สิบสองยี่สิบสองเต็มเต็มมาเต็มมาบีได้ไหมพี่ยี่สิบสอง
เสียบีไว้เนี่ย
ไม่บีกันไม่ได้
ได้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 พี่เอ็มผมไปบีให้
ยากินจะหมดแล้วนะ
แต่ผมไม่มียานะพี่เอ็ม
โลกลับ
พี่พี่มียาป่ะพี่มียาป่ะผม
มึงมึงขอมึงขอยามึงต้องใช้ยาว่ะเนาะมึงต้องใช้ยา
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บกล่องให้เดี๋ยวเก็บกล่องให้ก่อนแป๊บนึง
โอ้โหกินตาย
ฟาร์ม reset เลยฟาร์ม reset เลยเสียแล้วเราเสียยาวแล้วรวมเลยรอรวมเลยรอรวมเลย
ทำไมเรากันไม่เคยได้เลย
ไม่บอกว่าผมปล่อยเอแล้วอย่าเสียบีเนี่ย
เสียเยอะ
ขึ้นนะแล้วไว้ใจเย็นใจเย็น
ขาดแม็กก็ใครมีใครฟาร์มมีแม็กปะ
บีผมได้ยาแล้วบีมผมได้ยาแล้วบี
มาลงบีเลยมาลงบีเลย
สวยสวยสวย
ลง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 
มันอยู่ฐานบินเราหมดเลยโอ้โหเฮียเอ้ยไม่มียาไอสัตว์ทำเฮียไม่ได้เลย
โอ้โหชุบน้อง
พี่เข้าไปทีละคนน่ะแล้วเข้าไปทีละคนตรง
กูบอกว่า reset ก่อนได้ฟังปะ
พี่เอ็มผมเข้านะพี่เอ็ม
ไอ้ไอ้สม
มึงเออเออเห็นแล้วเห็นแล้ว
ผมไม่ต้องชุบ
มันมันไอ้นี่มัน
มีมีล้มมีล้ม
รีบนะ
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ผมไม่พี่ไม่อยากกันนะ
เก็บละ
เข้าขวาธงเอได้นะพี่มันจะเอาธงเออ่ะ
สนับจะเอากูเนี่ย
พี่ผม
พี่
ผมโดนสองที
เอ้ยอย่าอย่าบีบ
มันเก็บเอเราฟรี
ไปเก็บบีคนหนึ่งดิ
เอเราฟรีเอเราฟรี
เราต้องได้เก็บมันเราต้อง
ไม่ได้
ดีไปหน่อย
ตอนนี้ต้องแลกแล้ว
แรกแรก
ต้องบีมันให้ได้อะ
ไม่เป็นไรแต่บี
ไม่ไม่ผมผมผมอยู่บนหลังคาโกดังเลยพี่ใครจะเอาก็มาดิ
บีดิไปบีดิเขาคนหล่อยไปไหน
บีเลยเดี๋ยวกันบีอย่างเดียว
มีใครมียาไหมขึ้นยาหมดแล้ว
คนหล่อยทีมเราอ่ะ
ไม่ผมตายพี่ผมตายผมเก็บธงแล้วผมตาย
โอ้โหเฮ้ย
พี่แอบกันเลยพี่
มันไม่ต้องเหลือสามนาทีนะต้องรีบเข้าบีแล้วเนี่ย
เข้าเลยใครใครล้อทองอ่ะ
เชฟไปไหนอ่ะ
ใครล้อทองอ่ะเข้า
มันเยอะนะมันเยอะมันสามคนอ่ะ
พีเอ็มพีเอ็มอยู่ปืนบนหลังคาพี่
ไหวเหรอ
ไว้ใจพีเอ็ม
จังหวะนี้พอดี
ปืนปืนอยากให้อยู่นี่คนหนึ่งนะอุ้ยโดนลุมแล้วนี่โดนบีโดนบี
พี่ล็อกพี่ล็อกผมมา
ต้องไปก่อนพี่มันขาดต้องไปก่อน
มันมีปืนป่ะถ้ามันไม่ปืนอ่ะ
โอ้มันมีปืน
ก็ได้มีปืนนะเธอ
โดนเก็บแล้ว
อยู่พี่
พี่น้องถึงละ
ไม่มีของ
เก็บยิงหน่อย
ของได้เลย
เก็บเลยเก็บ
ไอพี่พี่ผมรีเลี้ยวอยู่
พี่แคนเซิลแล้ว
ชอบพิษบ้าชอบพิษบ้า
ต่อยไปต่อยไป
ได้ไม่ได้ไม่ได้
เสียเสียเสียไม่ได้
เก็บเก็บเก็บไม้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 
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เก็บแล้ว
เสียเสียเขาเก็บแล้วเขาเก็บแล้วเขาเก็บแล้ว
เก็บอยู่นะกูเก็บอยู่
ล้มล้ม
มันจะลุกอีกต้องรอ
เอาปืนเอาปืนคนนึง
โอ้โห
เฮ้ยแม็กหมดไอ้โล่โล่โล่
เสียเวลา
โล่แม็กหมดโล่
ตอนนี้เราเสียเวลา ถอยเลยถอยเลย
โอ้เหี้ยกูไม่มียา
มันเก็บมันเก็บมันเก็บ
กดใหม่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 
พี่ถ่วงเวลาบีไปผมเก็บเอ
โอ้โห
ผมเก็บเอ
ทวงอยู่ทวงอยู่เฮ้ยมันไปเอแล้ว
เก็บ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 ดิ
พี่ยิงปากหลามพี่มาได้ไหมวะ
โหยาหมดแล้วพี่ยาหมดแล้วเธอ
กูไม่มียา
ทำอะไรไม่ได้ละ
ทรัพยากรเราขาดมากอ่ะ
อืมทำอะไรไม่ได้เลยตอนเนี้ยโดนยิงรัวๆเลย
ได้เหี้ยมาดิสัตว์
ขอขอขอบีขอบีขอบี
ไม่ไม่ไม่เราก็ต้องกันบีได้ได้
ยาไม่มี
ขอแม็กอะขอแม็กหน่อย
มีธงท้ายแล้วใหญ่เขาได้นะ
โหยาหมดเลยว่ะ
ต้องถอยว่ะไม่ไหวว่ะ
ที่เหลือกันบีบี
หมดเลย
ตายนะมีแม็กกันนะเว้ย
บีมันไม่มีแล้วมันต้องมาเคลียร์หรือมันก็แลกอ่ะแลกบีไปเลยก็ได้แต้มเยอะกว่านี้
เพื่อนกูไม่มียาแล้วเพื่อน
แต้มมันเยอะตีนไม่ใช่แต้มเราเนาะ
กูไม่มียา
ไม่ถ้าเราเก็บบีได้อะ
เฮ้ยมึงมึงมึงพยายามบกตรงๆนะไม่ถึงนะถ้ามึงเกินไปอ่ะ
เก็บได้ป้าเก็บได้ป้าตรงนั้นเป็นไงบ้างอะไอ้เรา
บีเราไหวป่ะบีเราไหวป่ะ
บีไม่ไหว
ไม่ไหวเลย
คุมบีมันคุมบี
ทิ้งคนไว้นั่นเก็บแอดเก็บได้ไหมแล้วกลับมา
ไม่ไม่ที่เหลือ
มันมันรอเก็บบีเราแล้วมันเก็บบีเราแล้วมันเก็บบีเราแล้ว
โหเยอะ
โอ้โหอะไรอ่ะ
เก็บแล้ว
โอ้โหไม่ทัน
ผิดผิด
ปืนเฮียเล่นทีเดียวกับไอ้นั่นเลยโอ้โหเฮียไม่มีเลือด
กูเจ็บอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งดักบีหมดเลยผมหลอยไม่ได้ว่ะ
ไม่เป็นไรเหี้ยแพ้แล้ว
ไม่แม็กสักแม็กตอนเนี้ย
ไปบ้าน ไปบ้าน
ชอบสอบไปเพื่อนตายแล้ว
ยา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 
โอ้ย Airdrop ตรงนี้สองอันเลยอ่ะ
เราจบตอนเราดัน